Sorry ass DJ.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งยมเมืองประชากับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยม ช่องที่นำเรื่องราวของเรื่องหมากรุกนะครับมาไว้ที่นี่ วันนี้ผมมีเกมการไล่ปลายกระดานนะครับ ซึ่งเป็นเรือกับเบี้ยเทียม สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเป็นเรือกับเบี้ยผูกนะครับวันนี้เราจะมาได้เห็นความต่างของเบี้ยผูกและเบี้ยเทียมว่าจะเป็นอย่างไร จากรูปที่เราเห็นอยู่นี้นะครับฝ่ายขาวเองจะมีขุนติดอยู่ในคลองยอหญิงนะครับในลักษณะที่ฝ่ายแดงเองก็จะมีเบี้ยเทียมนะครับ แล้วก็ขุนเรือ ในขณะที่ขาวก็จะเหลือขุนและเรือ เราจะมาดูรูปแบบแต้มที่จนและแต้มที่เสมอนะครับต้องบอกได้ว่า เรือเบี้ยเทียมโอกาสที่จะเป็นฝ่ายชนะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเบี้ยผูกนะครับ เพราะเนื่องจากการกระดานการปิดป้องขุนไม่สามารถทำได้คล่องตัวเหมือนเบี้ยผูกนั่นเองจะทำให้ถูกตีลุกการนับสักกระดานก็จะนับไปเรื่อย จังหวะนี้เราจะเห็นว่าฝ่ายขาวจะเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับ การเดินก่อนขอให้เดินแบบทีบังคับเราก็ชิงเดินก่อน เพราะฉะนั้นทำได้ดีที่สุดขาวก็เลยนำมาตีลุก ลุกจ้า หมากฝ่ายแดงมี2วิธีแหมนำเบี้ยหงายมาปิดนะครับหรือขยับขุนมาถ้ามาทางนี้ลุกต่อเรือทิ้งแหมเสมอเลยนะครับ แดงเองก็บอกว่าไล่เป็นทีเดียวนะครับ นำขุนไปณตำแหน่งฉอชิง2เพื่อบีบพื้นที่ให้แคบลงอีก นี่ไง ขาวเองมี2วิธีจะหลบหนีขุนมาหรือหลบเรือมากดกินเบี้ยหงายนะครับเพื่อ เป็นมือทำ หากเป็นมือทำแล้วนะครับ หมากฝ่ายแดงต้องเดินตามเราก็เลยนำเรือมากดกินเบี้ยหงายณตำแหน่งฉอชิง4นั่นเอง นี่แน่ แดงถอยกลับไปลุกแน่ขุนลงมาถึงกับเสมอเลยนะครับฉากหลบลงมา แดงเองก็เลยนำเรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อน ต้องบอกว่าหมากฝ่ายแดงเองก็รู้ทันนะครับก็เลยผูกไว้ก่อนไม่ขยับไปไหนขุนยังอยู่ในตาที่ไม่ค่อยดีสำหรับหมากฝ่ายขาว ขาวเองก็ยืดมายึดคลองชอช้างไว้ก่อนนะครับกันเบี้ย หงายณตำแหน่งฉอชิง4นะครับแม่หงายไปลุกนั่นเองก็จะเอานำเรือกินเลย นี่ไง แดงเองจะลุกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะอ้อมขุนไหมถ้าอ้อมเรือไปขุนก็ออกทันทีนะครับ แดงเองถือว่าเดินได้ดีทีเดียวนะครับมายึดคลองณตำแหน่งคลอง5ไว้ นี่แน่แม่ ถือว่า บีบพื้นที่นะครับทำให้ขุน ขาวหยุดสะดุดหยุดอยู่ตรงนั้นนั่นเอง ว่าแล้วขาวเองไม่อยากเสียคลองเรือชอช้างนะครับเพราะว่าจะตีลุกแต้มนี้แม่ถึงกับจนเลยนะครับเพราะว่าถูกดัดหลังด้วยคลอง5นั่นเอง หงายกลับไปถ้าหงายมากินเลยนะครับก็เลยยืดคลองเรือมาณตำแหน่งชอช้าง6แต้มนี้ขาวเดินไม่ดูตาม้าตาเรือหรือเปล่านะครับแม่ทำให้เป็นการติดตัวเองหรือเปล่าว่าแล้ว หมากแดงเห็นความได้เปรียบนะครับขุนอยู่กับการติดตัวเอง ยืดเรือไปสุดคลองงองูทีเดียวนะครับณคลองหนึ่งแม่ ถึงกับจนเลยนะครับแต้มนี้ ลุกจ้า เนื่องจากออกไม่ทันนะครับติดคลองรอเรือนั่นเอง เรามาดูในตำแหน่งใหม่นะครับว่าจะเป็นอย่างไร มันเข้าลูกหมากกลพอดีนะครับในจังหวะที่วางตาเรือนะครับ หากไม่วางตาเรือตานี้จะเป็นอย่างไรเรามาดูนะครับ ลุกจ้าหลบ เกาะกินเบี้ยนะครับ ผูกเบี้ยไว้ก่อน ยืดมาสุดคลอง แต้มนี้เขาลงมาแต้มนี้นะครับหากเปิดลุก แต้มนี้นะครับลุกจ้า เราไม่กินนะครับถ้าขุนกินถึงกับเสียเรือเลย เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า หมากแดงเปิดลุกนะครับขอให้เราลงมาตานี้ เขาลุกแต้มนี้นะครับเราก็ไม่กินก็เสียของเรือก็กลับฉากมาแต้มนี้นี่ก็คือจะหลุดเสมอนะครับ เรามาดูกลับมาย้อนในตำแหน่งเดิมนิดนึง อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เกาะกินแต้มนี้เข้ามาแต้มนี้ หมากแดงเองเป็นแต้มหลอกนะครับเพื่อต้องการลุกกินเรือนั่นเองก็เลยเปิดลุกเบี้ยหงายเข้ามาที่ตำแหน่งชอช้าง3ลุกจ้าแม่ ขุนเข้าไปจนเลยนะครับเพราะเรือลูกด้านหลังก็เลยต้องบังคับกิน กินแล้วจ้า เมื่อกินมาแต้มนี้เรือแดงลุก แต้มนี้จะทำให้เสียเรือหรือเปล่านะครับ เรือแดงเองออกมาจะลุกยอหญิงนะครับเพราะฉะนั้นขุนเองก็หลบไปเพื่อเอาเรือมาปิดนั่นเอง ลุกจ้า ปิดแล้วจ้า เตรียมที่จะขัดอับนั่นเองแต่ทำให้ความคล่องตัวเหลือบางเดียวนะครับแต้มนี้ก็จะเป็นแต้มที่เสมอแล้วนะครับ เรือไปสุดคลองชอช้างนะครับแต้มเสมอก็คือขอให้เรานำเรือนะครับมากดขุนไว้ ถ้าเขา ลุกยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็หลบไปปกติไม่มีอะไรนะครับพอเขาลงไปเราก็ลง แต่พอเขายืดมาสุดนะครับเราก็นำเรือกลับไปณคลองยอหญิงเหมือนเดิม เขาก็จะตีลุกไม่ได้ นะครับนี่ก็คือแต้มเสมอเขากลับไปเราก็ล้อกลับมากดขุนไว้เพราะไม่สามารถเปิดออกนั่นเอง แต้มนี้ก็เสมอ เรามาดูรูปแบบอื่นอีกนะครับ พวกเราก็จะได้เกิดแนวความคิดในเรื่องของ การไล่เรือเบี้ยเทียมนั่นเอง เรามาดูแต้มหลังนะครับ ลุกจ้า ขุนแดงเองถือว่าเดินได้ดีทีเดียวนะครับไปแต้มณตำแหน่งถอชิงสองเรือขาวเองเนี่ยกดกินเบี้ยหงายอีก แต้มนี้มาผูกไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยออกมาคลองชอช้าง แดงเองก็มาล็อกดัดหลังขุนไม่ให้ขุนตกลงมาเพราะขุนยังอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยจะดีนะครับยังไม่หลุดตานั่นเอง ในจังหวะนี้เมื่อเรือแต้มนี้จะติดตัวเองนะครับต้องวางดูตาเรือด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมาวางเรือณตำแหน่งชอช้างเจ็ด แดงเองก็เปิดเบี้ยหงายออกมาเลยนะครับณตำแหน่งนี้ เรามาดูในจังหวะนี้นะครับ เรือขาวเตรียมที่ออกไปลุกด้านหลังนั่นเอง ไปแล้วจ้าเตรียมที่จะมาตีลุกนะครับขุนขึ้นมาทันที ลุก แดงจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับเรือในตำแหน่งที่ดีปิดลุกได้ ก็กดขุนไว้ก่อนนะครับไม่ให้วิ่งไปไหน แต่หมากขาวติดแต้มแพ้นะครับเพราะเจอแต้มนี้ลุก เห็นไหมครับ ลุกจ้า ถึงกับจนทีเดียว เมื่อสักครู่เราเดินเรือนะครับเรากลับมาดูแต้ม ว่าถ้าหากว่าหมากขาวไม่เดินเรือแต้มจะเป็นอย่างไรนะครับ ตำแหน่งหมากอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเมื่อสักครู่เราเดินเรือถ้าเกิดเป็นอีกแต้มหนึ่งครับ ลุกจ้า หลบแล้วจ้า เกาะกินเบี้ยหงายนะครับ เรือผูกไว้ก่อน กันคลองเรือ กันลุกนะครับแม่เรือมาดัดหลังไว้ก่อน ในจังหวะนี้หมากขาวขึ้นมาณตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ เบี้ยหงายก็ควงกลับเข้ามา หากเรามาเกาะกดขุนไว้แต้มนี้นะครับจะเป็นอย่างไร นี่ไง ขุนเองจะขึ้นมาหรือว่าผูกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นขุนเองก็ขึ้นมาแต้มนี้นะครับ เราดูลักษณะแต้มนี้เตรียมที่จะออกไปลุกอีกนะครับนี่ไง เบี้ยหงายก็กลับเข้ามา ถ้าเราไปตีลุกนะครับจะมี2จังหวะก็คือเบี้ยหงายจะกลับไปปิดนะครับ แต่ถ้าเรากลับมาแต้มเดิม ถึงกับเป็นอย่างไรนะครับแต้มเดิมก็คือ เมื่อเรือขาวกลับมากดณตำแหน่งฉอฉิงห้าอีกครั้งหนึ่ง แต้มนี้จะทำให้ติดแพ้เลยนะครับเพราะว่าแดงเองก็เดินเบี้ยหงายกลับมาไล่เรือในจังหวะนี่แน่ เสร็จเลยนะครับ ออกไป กดกินเบี้ยไม่มีประโยชน์นะครับ เรือแดงจะลุกแต้มนี้อยู่ดีนี่แน่ สวยงามทีเดียวนะครับ ถ้าเมื่อสักครู่นี้ ในตำแหน่งนี้นะครับ กลับไปตีลุก ขาวเองไปตีลุกณตำแหน่งกอไก่3นะครับ ลุกจ้า ทางนี้ปิดลุกนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าขาวมาแต้มนี้ กดกินเบี้ยแล้วแต่นะครับหรือกลับมา แดงเองกันเบี้ยขาวเองกันเบี้ยหงายจะกลับมาแต้มนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเจอ ลักษณะเดิมอยู่ดีนะครับ กลับเข้ามาแต้มนี้ ขาวเองก็จะเปิดแต้มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นติดตาจนอยู่ดีนะครับลักษณะเดิม ทำให้ติดแต้มจนนะครับค่อนข้างที่จะแก้ยากทีเดียวในจังหวะนี้นะครับ เรามาดูแต้มอื่นกัน เป็นลักษณะของเรือเบี้ยเทียมที่นำมาให้พวกเรานะครับ เรามาดูแต้มนี้ ลุกเข้าไปนะครับ หลบเข้าไป กดกินเบี้ย เรือมาผูกนะครับ ออกคลองมากันไว้ ตอนนี้เบี้ยหงายมาแล้วนะครับ กลับออกไปถ้าเราไม่ตีลูกอะครับ ขุนขึ้นมานะครับ มาแต้มนี้ กดกันขัดอับนะครับ ก็จะติดแต้มจนอยู่ดีเมื่อมาแต้มนี้นะครับ ขุนขาวเรือแดงเองก็จะยึดไปสุดคลอง แม่ ทำให้ติดตัวเองอยู่ดีนะครับลุกจ้า เห็นไหมครับจะเป็นลักษณะแต้มนี้ เพราะฉะนั้น เราลองย้อนกลับมาดูแต้มก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าขาวเองไม่เดินขุนไม่เดินเรือครับแต่ว่าไปเดินขุนขยับขุนนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ว่าจะมีแต้มเสมอได้หรือเปล่านะครับ ลุกจ้า หลบแล้วจ้า กดกินเบี้ยหงายนะครับ เรือมาผูกไว้ ออกคลองชอช้าง เรือมาดัดหลังไว้ด้านหลังนะครับ เรือขึ้นมาณตำแหน่งชอช้าง7เบี้ยหงายควงกลับมา เรือไม่ไปสุดคลองนะครับแต่เรือมาเกาะกินขุนเกาะกินเบี้ยหงายแต้มนี้ เกาะกินเบี้ยหงายแต้มนี้นะครับก็เป็นแต้มที่น่าสนใจ จะนำขุนมาผูกหรือถอยแดงเองเลือกที่จะถอยกลับไปนะครับเป็นแต้มหลอกให้ตีลุกนั่นเองนี่ไง แต่แต้มนี้ตีลุก จะทำให้แพ้หรือเปล่า ลุกจ้า ขุนแดงเองฉากหลบนะครับ นี่ไง ไม่สามารถ ไม่ค่อยดีนะครับทำให้เรือขาวไปลุกเพราะว่า เราจะหลุดจากคลองฉอฉิงไปไม่ได้เนื่องจากเบี้ยหงายจะสอกกลับไปลุกเนี่ยทำให้จนทีเดียวนะครับก็เลยต้องยึดคลองไว้ก่อน ย่อลงมานะครับแดงเองก็ถือว่าบีบพื้นที่ได้ดีนะครับดูต่อไปว่า หมากขาวจะเดินอย่างไร ขาวเองก็ยืดมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตีลุกเป็นตาบังคับนะครับไม่งั้นจน ลุกจ้า ทำให้ขาวต้องนำเรือกินเบี้ยหงายนั่นเองนี่แน่ เสร็จแล้วจะโดนลุกกินเรือลุกจ้า แม่แต้มนี้ติดแพ้นะครับ16ก็ไม่น่าจะรอด ถ้าเกิดหมากขาวไม่ลุกอะครับเราย้อนกลับมาดูแต้ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะ ลุกจ้า
มาส่งของ
เรือมาผูกไว้นะครับ กลับมายึดคลองชอช้างเรือมาดัดหลัง ถ้าขุนติดกินเบี้ยหงาย เบี้ยหงายกลับคืนไปนะครับ เมื่อสักครู่เราลุกทำให้ติดแพ้ แต่จริงๆแล้วแต้มที่ดีนะครับของเรือนะครับเราก็เลยต่อเรือทิ้งเพื่อให้หลุดจากแต้มกลที่จะจนได้ก็คือนำเรือมาต่อทิ้งณตำแหน่งชอช้าง5แหมไปตีลุกเป็นแต้มหลอกถึงกับแพ้เสียเรือทีเดียวนะครับนี่แต้มนี้นะครับ เมื่อเรือไม่กินนะครับเขาต้องหลบแน่นอนนะครับทำให้เราสามารถฉากขุนหลบมาได้เรือออกจากคลองงอ5มาเมื่อไหร่นะครับ เราเองก็มากดกินเบี้ยหงาย แต้มนี้ก็น่าจะถือว่าเสมอกันนะครับไม่ว่าขาวจะกลับเราก็ถอยขุนได้หรือกลับไปแต้มนี้ก็แล้วแต่นะครับเราเองก็สามารถฉากหลบกลับมาได้ เพราะฉะนั้นทำให้หลุดแต้มเสมอนะครับ เมื่อขุนหลุดจากแต้มนี้ไปก็ถือว่านับได้เยอะทีเดียวไม่เข้าแต้มจนนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปในเรื่องของเรือเบี้ยเทียมมาผูกพวกเรานะครับมีทั้งลูกเสมอได้ และแต้มจนได้นะครับเพื่อให้พวกเราได้ศึกษาต่อเนื่องจากเบี้ยผูกของคลิปที่แล้วนั่นเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมพยายามนำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพวกเรานะครับแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม